เมื่อวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกเกียรติศักดิ์พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลตรีณัฐพงศ์พรหมสอน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้เดินทางตรวจเยี่ยมหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 เพื่อรับทราบผลการดำเนินงาน และตรวจประเมินความพร้อมของหน่วย ในการสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคง และการพัฒนาในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชา ภายในการตรวจเยี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 ได้ตรวจความพร้อมของสิ่งอำนวยความปลอดภัย และยุทโธปกรณ์สำคัญได้แก่ บังเกอร์ป้องกันภัยทางอากาศจำนวน 4 แห่ง ที่หน่วยจัดสร้างเพื่อเป็นจุดหลบภัย และที่กำบังสำหรับกำลังพลและประชาชนในกรณีฉุกเฉิน ระบบควบคุมและสังเกตการณ์อากาศยานไร้คนขับ UAV Control System ซึ่งกองบิน 2 กองทัพอากาศ ได้ติดตั้งและทดสอบเพื่อรองรับภารกิจเฝ้าตรวจแนวชายแดน ติดตามความเคลื่อนไหวและสนับสนุนภารกิจข่าวกรองในพื้นที่ สิ่งอำนวยความสะดวก และระบบสาธารณูปโภคที่หน่วยจัดเตรียมไว้รองรับการปฏิบัติงานร่วมของหน่วยทหารต่างๆ ในพื้นที่ชายแดน ครบถ้วนด้วยระบบไฟฟ้า น้ำประปา และพื้นที่พักกำลังพล เพื่อให้การปฏิบัติภารกิจเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ ในการนี้ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ได้รายงานผลการดำเนินงานความก้าวหน้าการเตรียมความพร้อมของหน่วย และแนวทางการสนับสนุนภารกิจร่วมกับหน่วยทหารในพื้นที่ชายแดน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยของพื้นที่อย่างยั่งยืน และขับเคลื่อนภารกิจการพัฒนาประเทศ ควบคู่กับการรักษาความมั่นคงของชาติ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54